วันนี้นะครับเราจะพาทุกๆท่านนะครับไปเรียนรู้กับ 5 โปรแกรมการศึกษานะครับของ Starfish Learning Hub ครับ
หลักสูตรที่ 1 ครับ การเป็นผู้ประกอบการเติบโตไปกับธุรกิจที่ยั่งยืน
เราทุกคนนะครับเด็กๆควรเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่เป็นปัจจัยหลักในการทำให้เราทุกคนมีสุขภาพดีและแข็งแรงครับ โดยทำความเข้าใจนะครับตั้งแต่กระบวนการผลิตอาหารในฟาร์ม การปรุงอาหาร และการแปรรูปนะครับจนถึงการจัดจานครับก่อนที่เราจะรับประทาน เพื่อให้เรานะครับเลือกอาหารได้อย่างถูกต้อง ปลอดภัยและครบถ้วน นอกจากนี้นะครับเรายังได้เสริมสร้างนะครับความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับอาหาร ความเข้าใจพื้นฐานของธุรกิจและการเงิน โดยทุกคนนะครับจะได้ทดลองปฏิบัติจริงนะครับและมีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับอาหารครับ เริ่มตั้งแต่นะครับแปลงปลูกผัก การปรุงอาหาร ไปจนถึงนะครับการประกอบธุรกิจอาหารที่ส่งเสริมสุขภาพของตนเองครับ และนะครับเรายังมีส่วนในการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าได้ทั้งสุขภาพดี มีรายได้และช่วยโลกได้ไปพร้อมๆกันครับสำหรับหลักสูตรนี้นะครับ ในวัยอายุ 3-6 ปีครับ จะเน้นเรื่องของการปลูกพืชแบบง่าย การทำความเข้าใจว่าอาหารมาจากไหน พื้นฐานการค้าขาย เช่น ระบบการแลกเปลี่ยนซื้อขาย ส่วนกิจกรรมนะครับจะเป็นการเพาะเมล็ด ดูการเจริญเติบโต การเตรียมอาหารขั้นพื้นฐาน กิจกรรมตลาดนัดง่ายๆครับ ส่วนในช่วงวัยอายุนะครับ 7-12 ปี จะเน้นเรื่องพื้นฐานของการทำฟาร์มแบบยั่งยืนครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ขั้นพื้นฐาน เทคนิคการทำอาหารง่ายๆ ส่วนกิจกรรมนะครับจะเป็นการดูแลสวน เรียนรู้เรื่องกำไรขาดทุน ทำอาหารง่ายๆนะครับ แล้วก็วิธีการขายอาหารครับ ส่วนน้องๆนะครับวัยอายุ 13 ปีขึ้นไปครับ จะเน้นเรื่องของเทคนิคการทำฟาร์มขั้นสูง การผลิตอาหาร กลยุทธ์ทางธุรกิจ การตลาด เทคโนโลยีในการดำเนินธุรกิจครับ ส่วนกิจกรรมนะครับจะเป็นการจัดการโครงการเกษตรกรรมขนาดใหญ่ พัฒนาโมเดลธุรกิจ การใช้กลยุทธ์ทางการตลาดดิจิทัลครับ เชื่อว่านะครับทุกท่านนะครับมีส่วนที่จะสามารถสร้างทักษะที่พร้อมสำหรับการเป็นผู้ประกอบการให้กับเด็กๆได้ เรามาปลูกฝังนะครับให้เด็กๆเป็นผู้ประกอบการที่ยั่งยืน สามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพด้วยกันครับ